บัตรคนจนรับคืน VAT งวดสุดท้าย 15 กันยายน จับตาเลื่อนลงทะเบียนรอบใหม่ วันที่ 15 กันยายน 2563 บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับความช่วยเหลืออีกหนึ่งรายการคือ เงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT 5% โดยผู้ถือบัตรจะได้รับเงิน VAT เดือนนี้เป็นงวดสุดท้ายหากรัฐบาลไม่ได้ประกาศขยายอายุมาตรการนี้ออกไป ขณะเดียวกันมีกระแสข่าวว่ารัฐบาลจะเลื่อนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ออกไปก่อน เนื่องจากจะมีโครงการแจกเงินรอบใหม่จำนวน 3,000 บาท แก่ประชาชน 15 ล้านคนทั่วประเทศหรือคนละครึ่งออกมา ซึ่งผู้ถือบัตรก็จะได้รับประโยชน์จากโครงการใหม่นี้ด้วย 15 กันยายน 2563 บัตรคนจนรับเงินคืน VAT งวดสุดท้าย มาตรการคืน VAT 5% ให้ผู้ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะสิ้นสุดลงในเดือนนี้ ส่งผลให้ผู้ถือบัตรได้รับเงินคืน VAT งวดที่ 15 กันยายน 2563 เป็นงวดสุดท้าย หากไม่มีการประกาศขยายอายุของมาตรการออกไป ผู้มีสิทธิ์รับเงินคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เติมเงินเข้าบัตร และใช้เงินจากบัตรรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านเครื่อง EDC ในเดือนสิงหาคม 2563 โดยรัฐจะคืนภาษี VAT 5% ผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ e-money ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งประชาชนสามารถกดออกมาเป็นเงินสด หรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้า และร้านค้าอื่นๆที่ร่วมโครงการได้ แต่ยอดเงินคืนสูงสุดจะไม่เกิน 500 บาท อีก 3 รายการรับเงินเดือนสุดท้ายเช่นกัน นอกจากเงินคืน VAT 5% แล้ว เดือนกันยายน 2563 นี้ บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับความช่วยเหลือ 3 มาตรการเป็นเดือนสุดท้ายเช่นเดียวกัน ได้แก่ ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มปตท 100 บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธินี้ ต้องเคยลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบอาชีพหาบเร่แผงลอยได้ไว้แล้ว ซึ่งผู้มีสิทธิสามารถใช้ได้ในร้านค้าที่เข้าร่วมรายการ ค่าน้ำประปาฟรี 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ 100 บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ทั้งนี้เมื่อบิลค่าน้ำมา ผู้ได้รับสิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 เดือนกันยายน 2563 และสามารถนำบัตรมากดเงินสดใช้ได้เลย ค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์คือผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ 230 บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ทั้งนี้เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรคนจนในวันที่ 18 กันยายน 2563 และสามารถนำบัตรมากดใช้เงินสดได้เลย จับตาเลื่อนลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้น เดิมกระทรวงการคลังคาดว่าจะดำเนินการได้ไตรมาสที่ 4 ระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2563 แต่ล่าสุดอาจจะต้องเลื่อนไปเป็นต้นปี 2564 เนื่องจากต้องให้ความสำคัญกับการแจกเงิน 3,000 บาท หรือโครงการคนละครึ่งเป็นอันดับแรก ประชาชาติธุรกิจรายงานโดยอ้างนายวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังว่ากระทรวงการคลังจะเลื่อนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ออกไปเป็นช่วงปลายปี 2563 หรืออาจจะต้องเป็นต้นปี 2564 เนื่องจากขณะนี้กระทรวงการคลังได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สบส.ให้ดำเนินโครงการคนละครึ่งที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจปลุกกำลังซื้อก่อน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำนักข่าว The Bangkok Insight นะครับ